สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยฮานอยทุกท่าน คลิปนี้เมื่อนี้ แอดสิพามาเบิ่งแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคมพี่น้อง หวยฮานอย หวยฮานอยที่แอดลงมาเข้าติดต่อกัน หกมือพี่น้องหกมือเป็นหวยฮานอยรอบปกติ แล้วก็บวกรอบพิเศษ แต่เมื่อวาน วันที่สิบสองสิงหาคม หวยฮานอยหลุดพี่น้องหลุดไปแล้ว ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกหลายๆแต่คลิปนี้ แอดสิมาลง หวยฮานอย คลิปนี้มื้อนี้ เป็น สูตรใหม่พี่น้องสูตรใหม่คือปรับสูตรใหม่ สูตรนั่นหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วเมื่อนี้แอดก็สิปรับสูตร ปรับสูตรเมื่อนี้สิเป็น คือนิ่นรอบปกติอย่างเดียวพี่น้องเมื่อนี้นิ่นรอบปกติไปซะก่อน อ่าถ้าเบิ่งว่ามันจะ อ่าโดดไปน้อยพิเศษบ่ถ้าน้อยพิเศษถ้าโดดไปน้อยพิเศษมือหลังเขาก็จัง อ่ากันสองรอบพี่น้อง เมื่อนี้นิ่นไปรอบเดียวก่อนนิ่นไปรอบเดียวคือรอบปกติ หวยฮานอยวันที่ สิบสามสิงหาคมพี่น้อง เน้นรอบเดียวรอบปกติ อ่าเป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่คำนวณใหม่แอดปรับสูตรใหม่ พอสูตรเก่าอ่าเดินยาวมาแล้วสิบเอ้ยเดินยาวมาแล้วหกมือหกมือเมื่อวานนี่หลุดพี่น้อง มือนี้แอดก็เลยปรับสูตรใหม่ ก็เน้นไปรอบเดียว คือรอบปกติ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยแนวทาง อ่าแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่สิบสามสิงหาคมพี่น้อง จุดเจาะสองตัวบนล่าง จุดเจาะสองตัวบนล่าง อืมจะมี หกสี่ หก หก หกเจ็ดหกสี่หกหกหกเจ็ด หกสี่หกหกหกเจ็ด หกแปด สายวิ่งสายรูด หก สายวิ่งสายรูดหก ตัวร่องก็ห้าพี่น้อง อืมอันนี้คือแนวทางหวยฮานอย รอบปกติ ประจำวันที่ สิบสาม จำวันที่สิบสามสิงหาคมพี่น้อง อ่าถ้าเกิดสมาชิก เอฟ ซี บ่ชอบ ตัวเด่นก็เอาตัวรองไปจับ จะได้ประมาณ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยฮานอยรอบปกติ เมื่อนี้นิ่นไปรอบเดียวพี่น้อง นิ่นไปรอบเดียวคือรอบปกติ อ่าถ้าชอบก็ตามแต่บ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องก็โชคๆมันๆทุกคนครับ